ต้มน้ำใบเตยใส่ตะไคร้ ทุกคนข่อยนึ่งบักเอื้อเห็นบ่เหลืองๆ เดี๋ยวสุกแล้วค่อยปรุงก่อน เบิ่งทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มันมัน
นี่อ้อมอีก
นั่นล่ะเสียอีแม่ นั่นล่ะเสียอีแม่งามบ่
อืม
งามแล้วเนาะอีเก็บไว้อีใส่ถุงยางเก็บไว้อย่างดี
อืม ไหมพรมอย่างดีเนาะ
ได้ไหม นั่นแหละสวย
อืม
ๆอืมอืม ป้าคือมีเสียงงามใส่แถสมัยตะกี้ <laughs> ซื้อมาแต่ไสล่ะ
ผู้เลี้ยงแล้วเขา
เตี้ย
สั่งเอา
อืม ยายเรานอนเบิ่งคลิปข่อยค่ะทุกคน
เที่ยวเส้นทันที่วัน
เออฉันทำไทยสั้นหา ฉันทำไปละ ฮะ
ไม่อยากกินข้าวติ
บ่ก็กินหนึ่งอันบักอือมาแม่ ไม่ได้ไปแสงก็แต่งตัวสวยแท้
กูไปวัดมากูว่าสิแวะไปบ้านมึงกูเลี้ยวบ่เห็นมึงกูเลยมา
กูมาพี่กูอาบน้ำแล้วก็เลยมาพี่
เอาอัน เอาไปเพี้ยนเอากล้องกับน้ำไปให้อัน เอาไว้วัดให้อีแคทมันมันเกิดมัน
อ๋อ
ไปบ่ได้กูเลย
อืม
นั่นล่ะ
นะ
กูเลยว่า ว่าจะไปเล่นน้ำไปอีดบ่เห็นเอ้ย
อืม
แค่เห็นแล้วมา
โอเค
พี่มังหันมาตั้นมันยังกินยังบ่อืดเด้
มาเออมาเออ ต้มน้ำน้ำขิงกับน้ำตะไคร้กิน มันฮ้อน
ไปกำ รักษาสุขภาพ นอนเบิ่ง
อืม แล้วเบิ่งคลิป <laughs> บอกว่าเบิ่งเมื่อละคลิปสองคลิปก็พอยันสายตาบ่ดี พอแสงจากอันนี้มันบ่นั่นน่ะ
เมียนอยู่
นั่นน่ะ
ไอ้กูก็นั่งแม่แพ้แพ้แพ้ลังเทียแม่อิด
อืม อืม นั่นแหละ
เบิ่งหลายบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
ตาเพื่อนลงเสียสวยแถม
มาสั่งน้ำมันโทรศัพท์ให้กู
เพื่อนสหายน้องแป๊บ
มีแต่ลูกสั่งให้ มีแต่เสียผ้าเก่าของเขากูเอามาลงเบิด
เพื่อนได้ผมหาย
ได้น้ำอีน้ำคนน้ำน้ำเด้
เตี้ยอืมคือเดือดแสบสวยนะ
อืม
จังเลย สวยคักสวยแน่เว้ย
เออคือเก่าล่ะ
อืมเบิ่งค่ะทุกคน
เฮ้ยนั่นๆๆๆโอ้ยเรื่องมัน
นั่นสวยปะ
เรื่องบางว่ามันมันมีกล้องเนาะ
อืมสวยอีหลีเด้เฮ็ดผมบ๊อบ
ตายอ่ะ
ผมขาวไปชุมแพ
ไหนยังวะอืม
อันคนที่อยู่ห้องเอ็กซเรย์น่ะก็ผมขาวเบิดหัวแต่ว่าเบิ่งหน้าแล้วน่ะคงสิบ่ทันได้ถึงห้าสิบดอก
อืม
นั่นแหละยังบ่กล้าถามเขาว่าเขาอายุเท่าใด
นี่ ยังอย่าไปถามเพิ่น ย่อม อาทิตย์ละเที่ยแม่อีกูก็เสียบหัวแต่บัดนี้กูก็อยู่บ่ได้ต่ออืม
อืม อืม เราเช้าก็ต้องไปย้อมแบบนี้แหละสวยแล้วอืม
อืม มันสวยก็เฮ็ดจั่งใดมันเฒ่าแล้วล่ะ
นั่นล่ะ ตัดอีกสองเที่ยก็หายแล้วอืมฮึ
อืม เนาะ
บ่ แซ่บบ่แซ่บเลยเนาะ แบบว่ากูบ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่มะพร้าว
อืมมันก็มันก็ออกหวานอยู่
อืมอืม มันมันอยู่เด้พามันมันเติบอยู่ มันบ่หวานบ่หนา
มันนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
กินยาแล้วเนาะ
ไปคำว่าไปเมืองนอกสิเขาเอาแทนยาส่งไปได้บ่
ได้แบบว่า
อืม
หมอก็เขียนส่งหนังสือให้กูเอาไปยื่นอยู่หนองนาคำแม่นบ่ก็เอายาอยู่หนองนาคำไปแล้วทางหนองนาคำก็สิเฮ็ดใบ
อืมอืม อืม
ใบอ่า อ่าเป็นเป็นทางการให้กูถือไปนำว่าซั้นแล้วก็เอาผลเอกซเรย์ผลน่ะ
อืมอืม
อ่า ซี ที สแกนนี่ไปให้หมอทางพู้น
อืม
นั่นล่ะ อืม กูไปถ่ายพาสปอร์ตเนาะ กูบ่ได้สังเกตอยู่ในกระจกว่าหน้าเจ้าของเบี้ยวเด้
อืม
มึงว่าหน้ากูเบี้ยวบ่กูว่าหน้ากูบ่เบี้ยวเด้
มาเบี้ยว มาเบี้ยวอยู่
แต่ว่าอยู่ในตอนเขาน่ะเขาบอกให้กูแยกเขาบอกคือมันจะบ่
อืม
บ่ตรงแม่นบ่
มันเบี้ยวอยู่แต่กูเห็นมึงมื้อแรกนั่นน่ะกูก็ว่าเบี้ยวกูคิดว่าหน้ามันไข่ไปซื่อๆเออ
ติ นั่นล่ะแต่ว่าลิ้นกูบ่แข็งเด้
ว่ามันบวมมา อืม ลิ้นน่ะบ่แข็งบ่หยังมันอยู่แล้ว
อืม นั่นล่ะ ก็เด้บัดนี้เพราะว่าทุกเที่ยถ่ายบัตรเนี่ยบ่เคยบ่แบบว่าเราตรงซี้เราก็ตรงเขาก็ถ่ายเลยอันนี้เขาบอกแยกหั้นแยกนี่กูเลยว่าเอ้าคือได้แยกดูแท้จั่งซั้นซี้กูคิดในใจซื่อดอกว่า
อืม อืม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  อืม อืม อืม
นั่นล่ะ แต่กี้เราเฮ็ดจั่งซี้น่ะเราก็ตรงอยู่แล้วแม่นบ่อันนี้เขาให้เฮ็ดหม้องนี้มาแล้วก็เฮ็ดไป
อืม อืม
นั่นล่ะ
บวมอยู่กูอันอันอันนั้นอยู่กูเห็นมึงมื้อแรกที่มึงมานั่นน่ะกูก็คิดว่าแม่นมันหนามันแบบไข่เป็นนั่นเป็นนั่นไปซื่อๆคือมันไข่บ่เท่ากันแหมก็เลยเอิ้น
อืม อืม เออ นั่นล่ะ <laughs> สิแม่นอยู่ล่ะ
ก็เลยเออ
อ้าว
ก็ว่าไข่บ่เท่ากัน
น่ะนี่ล่ะโรคภัยเข้ามา
ลงสตอรี่กันเนาะ
ว้าดหลานซ้ายแหมมาจากขอนแก่น มาเข้าเวรพอดีติลูกหล่ะ เพื่อนน่ะ <laughs> ไปพากันกินข้าวนะเอิ้นย้ายมากินน้ำปูสาดกิน หอม หอมกลิ่นเตย หอมตะไคร้ แล้วก็กลิ่นขิงนำนะคะ ทุกคนตอนนี้ข้อยน้ำหนักเพิ่มสามโลกว่าแล้ว แป๊บเดียวสิบกว่ามื้อนะคะ มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันพุธ เอ่อ วันศุกร์ก็ครบขวบสองอาทิตย์นะคะ นั่นแหละ ป๊าด อ้วนไวคักไวแน่ มีแต่หิวข้าว เนื่องจากว่าเรากินยาแม่นบ่ทุกคน มันเป็นยาวิตามิน ยาบำรุงพร้อมนะคะ นั่นแหละเลยเฮ็ดให้เราหิวข้าว แล้วข้อยก็กินข้าวหลายพร้อม กินข้าว <laughs> จุกท้องซุมื้อ บ่แม่นกินพอดีเดะ กินจน จนอิ่มคัก ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้วค่ะ ข้อยก็จะไปพาอีแม่กินข้าว อีแม่น่ะเลาเป็นคนบ่หิวข้าว เลากินข้าวบ่แซ่บน่ะค่ะ แต่ถ้า อ่า ลูกพากินจั่งซี้ เลาก็สิได้กินไปนำจั่งซี้น่ะค่ะ คันแม่นเลาอยู่คนเดียวจั่งซี้เลาก็บ่หิว เลาก็บ่กินเลยน่ะค่ะ นั่นแหละ ไปค่ะเรา ก็นึ่งปลาที่เหลือมื้อเช้านี่ล่ะค่ะ เพราะว่านึ่งหลายโตแล้วก็มีปิ้งปลาดุกนำ มีป่นน่ะ แจ่วบองปลาแดกที่น้องสาวเฮ็ดกับลวกผัก เทิงผักสดเป็น อ่า ผักกระโดนจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน เอ๊ย บ่แม่น ผักกะเดานั่นแหม ขมขมนั่นแหม ค่ะค่ะ บ้านใกล้ทางติดทางก็จะได้ยินเสียงรถนะคะ ทุกคนเบิ่ง อั่น น้องข้อยไปซื้อ อั่น อั่น ไปซื้อ อั่น อั่น อันนี้ นี่ ซื้อหน่อไม้มาไว้ ข้อยก็สิซื้อคือกัน ข้อยสิไปซื้อ ตอนที่ข้อยกลับประเทศสวีเดน ข้อยจะซื้อหน่อไม้อันนี้ไปนำค่ะทุกคน